กับอันพยาธิเพิ่นยากะ
ขอบใจเพิ่นเนาะ
โดย
ส่งยาส่งหยังมาให้กะ
โอ้ โดย
ว่าดีขึ้นมาเรื่อยๆก็ขอขอบใจเพิ่นหลายๆผู้เพิ่นช่วย
โดยโดย
ให้สุขภาพเพิ่นแข็งแรงตลอดไปเพิ่นช่วย
โดย
ขอบใจผู้ใหญ่ใจบุญเนาะที่ยื่นมือเข้ามาช่วยทางครอบครัวของแม่เพิ่น
โดย โดย
โดย
โดย
ที่เมตตาเนาะเพิ่นสงสารเห็นเนาะ กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ บ่ว่าสิเป็นภายในหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวตีบสาวดีสาวลาวอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ มาพบมาพ้อสาวตีบในมื้อนี้ สาวตีบก็ได้มาหาน้องสาเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย น้องสาหรือว่าสาวสาเนาะ สาวตีบก็ยังบ่เคยมาหาเพิ่นจักเทื่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สาวตีบก็มาเป็นเทื่อแรกเนาะ ก็ได้ยินแต่หลายๆคลิปเนาะที่เพิ่นมาถ่ายทำน้องเพิ่นเนาะ ว่าน้องเพิ่นก็เป็นคล้ายๆกับน้องมะนาวเนาะ หรือว่าน้องเต้าเนาะ สาวตีบก็เลยสิไปหาเพิ่นนะ สิไปถามเพิ่นเนาะว่าเพิ่นเป็นจั่งใดเนาะ จั่งเป็นแบบนี้เนาะ ตั้งแต่ทีแรกเนาะ สาวตีบก็พอฮู้คร่าวๆอยู่เนาะ ตั้งแต่เพิ่นเป็นเนาะ แต่ว่าสาวตีบก็บ่ได้เคยไปหาเพิ่นนั่นจักเทื่อนะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็สิเป็นมื้อแรกเนาะ โดยเป็นจั่งใดก็ไปฮับไปชมไปเบิ่งพร้อมกันเลยเนาะ ถ้าสาวตีบเว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ โดย โดย สบายดีแม่
โดย สบายดีเด้อ
สบายดีน้อง
สบายดี
สบายดีน้องสา
น้องสา
จักแม่นน้องแม่นเอื้อยเนาะ
โดย
โดย น้องเพิ่นย่างไปซื้อขนมเองได้แล้วบ่แม่
หากำลังเข้ามาหาเพิ่นเป็นเทื่อแรกเทื่อทำอิด
โดย สาวตีบก็มาครั้งแรกเนาะ หาก็มาหาเพิ่น ก็เห็นหลายๆช่องเพิ่นมาถ่ายทำน้องเพิ่นเนาะ
โดย
เลยเข้ามาหาน้องเพิ่น มาเยี่ยมมายามน้องเพิ่น มาถามข่าวถามคราวมื้อนี้
เพิ่นอายุจักปีก็แม่
25
อายุ 25 ปี โอ้ โดย
โดย
เป็นเอื้อยข่อย
เอาเอื้อยเจ้าบ่ซะ
แม่น
โอ้ โดย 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 อยากขออนุญาตถามแม่เนาะว่าเพิ่นเป็นหยังแม่ตั้งแต่ทีแรกนะ
แต่เป็นที่แรกก็
โดย
ตกเฮือน
เพิ่นตกเฮือน
โอ้ โดย
เพิ่นตกเฮือนนี่เพิ่นตกแต่ดนแล้วบ่แม่
แต่อายุ 10 ปลายปี
โอ้ แต่อายุ 10 ปลายปีพุ้น
โดย โดย
แล้วก็เริ่มเป็นมาเลยบ่
เริ่มเสื่อมค่ะเรื่อย
โอ้ โดย
ตะกี้น่ะ ตอนที่เพิ่นทันได้ตกเฮือนน่ะ เพิ่นก็ปกติบ่ เพิ่นก็บ่ได้เป็นหยังบ่
ปกติคือหลานน้อยนี่แหละ
โอ้ โดย ปกติบ่ได้เป็นหยัง บ่แม่นเพิ่นเป็นมาแต่ตั้งแต่เกิดเนาะ
ก็คือว่าเพิ่นนี่เป็นตอนที่เพิ่นนั้นตกเฮือนเนาะแม่เนาะ
โดย
ส ເຫດກະຍ້ອນເພິ່ນຕົກເຮືອນເນາະ ເລີ່ມແລກ.
ໂດຍ ເພິ່ນຕົກເຮືອນນີ້ເພິ່ນຕົກສູງບໍ່ແມ່?
ສູງເຕີບເລີຍເນາະ ເຮືອນຫຼັງເກົ່າຕະກີ້.
ໂອ້ ຕະກີ້ເຮືອນແມ່ນີ້ເປັນເຮືອນຫຼັງເກົ່າບໍ່ຕະກີ້?
ໂດຍ.
ແຕ່ບັດນີ້ນະ ເພິ່ນຕັ້ງແຕ່ທີ່ເພິ່ນຕົກມາແລ້ວນີ້ນະ ເພິ່ນໄປຫາໝໍຢູ່ບໍ່ຕອນເພິ່ນຕົກ? ແຕ່ໝໍເພິ່ນບໍ່ໄດ້ວ່າແນວໃດບໍ່?
ໝໍເພິ່ນກະວ່າປະສາດຫຼອນ.
ໂອ້
ແລະແບບວ່າຕົກ ແບບວ່າເພິ່ນຕົກແຕ່ເຮືອນແລ້ວ ແຕ່ແບບຢ້ານຖືກແບບປະສາດມັນຫຍັງບໍ່ຈັກເນາະແມ່ເນາະ.
ເສັ້ນເນາະ.
ຖືກເສັ້ນຖືກຫຍັງບໍ່ຈັກເນາະ ເພິ່ນຈຶ່ງເປັນເນາະ.
ຕອນເພິ່ນຕົກລົງມານີ້ໄດ້ຖືກໄມ້ຖືກຫຍັງບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ມີໄມ້ດອກ.
ໂອ້
ແຕ່ເພິ່ນຊິເອົາຫົວລົງກ່ອນເດ້.
ໂອ້ ໂດຍ.
ຢ້ານກະທົບກະເທືອນເນາະແມ່ເນາະ.
ໂດຍ.
ເຮືອນນະກໍຄືຊິເປັນເຮືອນໄມ້ແບບຊັ້ນດຽວເນາະ.
ໂດຍ ເຮືອນນັ້ນແບບວ່າເປັນໄມ້ພະນັກເດ້ຕະກີ້ນະ.
ໂອ້.
ຂ່າວໆວ່າທາງນ້ອງເພິ່ນນັ້ນເລີ່ມເວົ້າເກັ່ງແລ້ວບໍ່ແມ່?
ໂດຍ ໂດຍ.
ເລີ່ມໄປຊື້ຂະໜົມເອງໄດ້ແລ້ວບໍ່?
ໂດຍ.
ກໍຖືວ່າອາການຂອງນ້ອງດີຂຶ້ນແລ້ວເນາະ.
ໂດຍ.
ກໍຄືຢານີ້ທາງນ້ອງກິນຕໍ່ເນື່ອງບໍ່?
ກິນຄູ່ມື້.
ຍັງບໍ່ໄດ້ໄປຕໍ່ໄດ້ເນາະແມ່ເນາະ.
ຍັງ.
ດີແລ້ວຊະ.
ໂດຍ ປັດຈຸບັນນີ້ເພິ່ນໄປກິນຢາຢູ່ໃສເນາະ?
ກິນຢູ່ຢາຢູ່ມຸກ.
ໂອ້ ໂດຍ ຂໍອະນຸຍາດຖາມເນາະ ຍັງບໍ່ທັນເຄີຍເຂົ້າມາຫາເພິ່ນຈັກເທື່ອ.
ແມ່ນ.
ໂດຍ.
ໂດຍ.
ເລີ່ມກິນຢານີ້ກະໄດ້ເຫິງເຕີບແລ້ວບໍ່?
ມັນຊິຮອດຂວບວັນພະຫັດອື່ນນີ້ແຫຼະ.
ຮອດຂວບແບບວ່າ
ໜຶ່ງເນາະ
ອາທິດໜຶ່ງບໍ່ ຫຼືວ່າເດືອນໜຶ່ງ?
ກໍຊິໄດ້ໄປຕໍ່ຢາໃໝ່ແລ້ວເນາະແມ່ເນາະ.
ທັນໄດ້ໄປເບິດເດືອນ.
ໂອ້ ເບິດເດືອນ.
ຮອດຂວບອາທິດໜຶ່ງ.
ຮອດຂວບ.
ໂອ້
ແຕ່ວ່າຢາຍັງບໍ່ເບິດເນາະ.
ຍັງ.
ແຕ່ຄ່າກິນຢາມານີ້ກະອາການຂອງເພິ່ນນີ້ກະ ຊາແມ່ສັງເກດນະ ແຕກຕ່າງກັນຫຼາຍບໍ່?
ຕ່າງກັນ.
ໂອ້ ໂດຍ.
ກໍຊິຮູ້ຈັກຂຶ້ນມາເລື້ອຍ
ໆ. ໂອ້ ກໍຊິໄຄຂຶ້ນນະເນາະ ເວົ້າງ່າຍໆກັນເນາະ.
ກໍສະແດງວ່າເພິ່ນກິນຢາຖືກເນາະ.
ແມ່ນ. ຢາກຂໍອະນຸຍາດຖາມແມ່ເນາະວ່າໄປຕໍ່ຢາແຕ່ລະເທື່ອນີ້ນະ ຄ່າໃຊ້ຈ່າຍນີ້ແພງບໍ່ແມ່?
ກໍຍັງບໍ່ຮູ້ເດ້ເພິ່ນ.
ໂອ້ ກໍຄືວ່າມີເຂົາເຈົ້າບໍ່?
ໂອ້ ອັນນີ້ຄືແບບຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເພິ່ນຊ່ອຍບໍ່ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດ?
ໂດຍ.
ໂອ້ ໂດຍ ໂດຍ.
ຄືທາງແມ່ນີ້ກໍບໍ່ຮູ້ຄ່າໃຊ້ຈ່າຍວ່າເທົ່າໃດ.
ໂດຍ ຍັງບໍ່ຈັກ ເພິ່ນທັນໄດ້ບອກ.
ໂອ້ ໂດຍ.
ມີແຕ່ວ່າໄປຕໍ່ເອົາຢາ ແລ້ວກໍເພິ່ນເປັນຄົນຈັດການເນາະ.
ໄດ້ຍິນເພິ່ນເວົ້າກັນວ່າ ໄດ້ຍິນເສຍ ເພິ່ນທັນໄດ້ບອກ ລົງເອົາເທື່ອລະ 500 ເພິ່ນ.
ໂອ້ ໂດຍ ກໍຖືວ່າບໍ່ແພງເນາະ.
ເພິ່ນທັນໄດ້ບອກ.
ໂດຍ ໂດ
โดย
เฮาก็ยังบ่ฮู้นำเพิ่น
โอ้โดยแต่ได้ยินคร่าวๆซื่อเนาะแม่
โดย
อืม
คือทั้งแม่นี่พาน้องเพิ่นไปมุกนี่ทั้งหมอพังนั่นเพิ่นว่าแนวใด
เพิ่นก็ว่าประสาทคือกัน
โอ้
เพราะว่าทั้งน้องเพิ่นเอาหัวโลนไหมเนาะ
โดย
โลนไหมโลนเซา
โดย
ก็มีโอกาสแบบว่า
เนาะ
แม่น
อ่ะก็คือว่าที่อันเพิ่นนั่นน่ะหัวโดนไหม้นี่คือเพิ่นตอนใดตอนปัจจุบันนี้บ่หรือว่า
ตอนยังอยู่นา
โอ้
ก็บ่ได้โดนบ่ช่วงหนึงนี่บ่แม่
วางหนึ่งนี่แหละทางว่าจะเข้ามาเฮือน
โดย
หลังจาก
เฮาก็บ่ฮู้เนาะเฮาก็เนาะหาก็ฮู้นะแม่
ตอนนี้ก็เพิ่นยังเอาโลนอยู่บ่แม่
บ่ได้โดนนี่นี่
ใครแน่แน่เนาะ
หลังจากที่เพิ่นกินยานี่ก็อาการดีขึ้นเนาะ
ว่าต่อยหัวก็ต่อยยังต่อยเด็กหน่อยนะ
โดยแสดงว่ายานี้ถือ
แม่น
ถึงเนาะ
อาการของน้อง
โดย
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 แบบว่าง่ายๆก็ตอนนั้นนี่เพิ่นทำร้ายตัวเองนะเนาะแม่เนาะแม่นบ่
โดย
เพิ่นนอนบ่แม่น่ะ
มาเนาะ
นอนรับเลยเนาะ
มื้อใดจักเทื่อนี่เพิ่นนอนกลางเว้นช่วงกินหืด
พานมือได้แล้วนแล้วก็จะกินข้าวแล้วก็ลูกกินข้าวก็ลงมานอนนี่
เพิ่นกินข้าวมื้อละจักเทื่อเดียวนี่แม่ตั้งแต่
นี่แหละตั้งสี่ห้าเทื่อแล้วนี่
โอ้โดยเพิ่นกินข้าวแซ่บเนาะ
แต่เก่านี่เพิ่นกินเทื่อเดียวเนาะแม่เนาะ
เทื่อเดียวก็สองสามมื้อว่าจะกินมัน
โอ้
แต่อยู่นาน
โดยก็คือตอนนี้
สองสามมื้อกินเทื่อหนึงตะกี้เนาะ
มื้อนึงนี่ลูกมากิน2-3เทื่อ
โดย
หลังจากที่แบบ
อาการของน้องเริ่ม
ดีขึ้นเนาะ
ดีขึ้น
เวลาเพิ่นอยากข้าวนี่ก็เพิ่นก็ถามกินเพิ่นปากเพิ่นเว้าอยู่บ่
ปากอยู่
โอ้
ไปกินข้าว
โดย
แตกต่างกับตอนตะกี้บ่แม่
โดย
ตะกี้นี่คือเพิ่นสิบ่เว้านำเจ้าบ่
บ่ได้ปาก
เวลาอยู่นำกันสองคนนี่ก็บ่ได้ปากบ่ได้ลมกันเลยบ่
เดี๋ยวนี้บ่
ตอนตะกี้
แต่ก่อน
ตะกี้น่ะบ่
โอ้โดย
ปากนั่งไปนั่งมันนั่งก้มมีแต่ก้มอยู่
เวลาเพิ่น
ให้ทั้งน้องเพิ่นปากเว้าคือสมออยู่เนาะ
โดย เวลาเพิ่นอยากข้าวอยากน้ำเพิ่นก็บ่ได้ปากบ่ตะกี้
บ่ได้ปาก
มีแต่เตรียมกับข้าวให้น้องเพิ่นแต่ว่าเพิ่นอยากนี่เพิ่นลุกมากินเองเนาะแม่เนาะ
ลางมือก็แต่งไว้ซื้อบ่กินเลย
โอ้
อ่ะขออนุญาตถามเนาะเวลาเพิ่นปวดหนักปวดเบาเพิ่นบอกบ่
แต่ก่อนนะ
โดย
บ่
โอ้เฮ็ดแนวใดซะแม่
เมียน
โอ้
แบบ
ก็แบบว่าเฮียเลยเนาะ
กาบอนเลย
โอ้
โอ้โดย
โดย
ก็คือเดี๋ยวนี้ได้ใช่ไหม
ไปเอง
ไปเอง
โอ้ก็ถือว่า
ห้องน้ำกับเพิ่น
ดีขึ้นเนาะ
แม่น
ยินดีนำแม่เด้อเนาะ
โดย
ที่กินยา
คือเก่า
ยาถึกเนาะ
ก็ถือว่ากินยาถูกแล้วเนาะถือกับอาการน้องเพิ่น
แม่น โดย
เขาได้
เอื้อยเนาะสติค่อยลืม
กะให้แม่น
ติดปากพี่น้องเอ้ย
แบบว่าให้เพิ่นกินยาแบบนี้ตลอดไปเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ดีขึ้นเนาะ
โดย
ถือว่ายา
แม่น
กินแบบตลอดก็
นี่ก็ถูกกับเพิ่นแม่น
น่าจะมีโอกาสเซาอยู่เนาะ
โดยโดย
โดยเพราะว่าอาการเพิ่นดีขึ้นเรื่อยๆเนาะ
ถ้าว่า แม่นซาพังแม่เพิ่นเว้ามานี่เนาะ
โดย
มีความเปลี่ยนแปลงแล้วก็พัฒนาการ
แม่น
โดย
แบบใหม่เรื่อยๆเนาะ
โดย
อือๆๆ
ก็ถือว่าน้องเพิ่นก็เริ่มดีขึ้นนะเนาะแม่เนาะก็ยังดีกว่าก่อนอยู่เนาะว่าง่ายๆก็
โดย โดย
เพิ่นกินนี่นะเพิ่นกินโดนแล้วบ่แม่กินยานี่
ก็ได้ ปกมานี่แหละ
อื
หกมื้อนี้บ่
ที่เจ็ดปืนนี่แหละ
ม โดยโดย
ปวก
โอ้ หาก็ได้6-7มื้อเนาะ
โดย
ก็ถือว่าอาการเพิ่นก็ดีขึ้นอยู่เนาะ
ดีขึ้น
โดยก็คือทั้งน้องเพิ่นกินข้าวกับหยังอันในมื้อนี้แม่
เอาตะไคร้แล้วมาทอด
โอ
อืมเพิ่น
แล้ว
้
ก็มัก
ก็
โดย
อยู่บ่
ไปซื้อหาน้อย
เพิ่นก็มักอยู่บ่
มักอยู่ไข่นะมักกะโม
โอ
อืม้
เพิ่นมากินเนาะว่าง่ายๆกะ
แบบ ต้มบ่แม่ต้มบ่
เทื่อก็ต้มมาเทื่อก็ทอดเอา
อืม
เวลาเพิ่นอยากข้าวเดี๋ยวนี้น่ะแม่นเพิ่นบอกบ่
นอนที่มาลุกไปก็หากินอยู่แล้ว
โอ
อื้
โดย
ม
หากิน
เพิ่นหากินเองเพิ่น
ต้องหาเฮาก็ใช้ตู้เมียน
โอ
โอ้ก็เตรียมไว้ให้เพิ่นว่าง่าย
้
โดย
กะเนาะโอ
แบบเฮ็ดแนวอยู่แน้วกินเตรียมไว้ให้เนาะ
เฮ็ดของกินสุกหรือว่าใส่ตู้เนาะ
โดยมีแต่
โดย
โดย
เพิ่นก็สิได้ลุกไป
ลุกมาก็หากินเอง
แล้วบัดนี้
มีแต่เพิ่นลุกก็ขึ้นมากินเองเนาะ
เวลาเพิ่นปวดหนักปวดเบาแลเพิ่นไปเองบ่บัดนี้
ไปเอง
โอ้โดย
ก็ถือว่าดีเด้เนาะ
ดีแท้เนาะ
ดีขึ้นหลาย
ไปเอง
ดีขึ้นหลายอยู่
แม่น
โดย
เพราะว่ายาก็เพิ่นหาก็กินเนาะแม่
โดย
ก็ถือว่าถูกอยู่ยาเนาะ
แม่น
แม่นแม่น
ถูกกับพยาธิเพิ่นหั้นนะ
ก็มีแต่ยาเบิดแล้วก็ไปต่อเอาเนาะ
โดย
โดย
ก็ดีใจนำแม่เนาะที่ว่าเพิ่นถูกยาว่ะถูก
โดยโดย
โดย
กับอันพยาธิเพิ่นยาก็โดย
ถ้าขอบมกขอบใจเพิ่นเนาะผู้เพิ่น
โดย
ส่งยาส่งหยังมาให้ก็
โอ้โดย
ว่าดีขึ้นมาเรื่อยๆก็ขอบมกขอบใจเพิ่นหลายๆผู้เพิ่นช่วยให้
อืมโดยโดย
โอ
โดย
โดย
สุขภาพ้เพิ่นน่ะแข็งแรงตลอดไปเพิ่นช่วย
โดย โดย
โดย
ยา
ขอบใจผู้ใหญ่ใจบุญเนาะที่ยื่นมือเข้ามา
โดย
ผู้ใหญ่
ช่วยทางครอบครัว
ที่
เฮาก็ดีใจ
ของแม่เพิ่น
โดย
นำเนาะ
โดย
โดยโดย
โดย
ที่เมตตาเนาะเพิ่
แม่นๆ
โดย
นสงสารเห็นเนาะ
โดย
อาการน้องเพิ่นก็ดีขึ้นแม่เพิ่นก็ดีใจเนาะที่เพิ่นยื่นมือเข้ามาช่วยแม่เนาะ
ดี ดีใจ ดีใจ
แม่นทางเฮาก็ดีใจนำเด้จ้ะ
โดยดีใจนำแม่เพิ่น
โดย
โดย
อาๆ
เพราะว่าเราก็
เพิ่นเป็นมานี่จักปีก็จั่งได้รับการรักษา
9 ปีนะ
โอ้9 ปีเนาะ
ถือว่าโดนพอสมควรอยู่เนาะ
โดย
แต่ก่อนนี่ก็คือแม่บ่ได้ พาไปกินหืดกินยาไสบ่หรือว่าจั่งใด
ไปอยู่แต่กับ ป้า2 ปีเลยบ่ได้กิน
อื
โอ
โอ
ป้า
้
ม
ยา
้
โดยแบบว่ากินแล้วอาการบ่ดีขึ้นบ่หรือว่าจั่งใด
ปานเฮามีเงินต่อเนาะ
โอ้โดย
โอ้โดย
ตอนแม่ไปเอามาให้ทั้งน้องเพิ่นกินแรกๆนี่ก็อาการเพิ่นก็ดีแบบนี้บ่แม่
ดีดีขึ้นอยู่ค่ะ
แต่บ่มีเงิน
บ่มีเงิน
ไป ต่อยามาให้ทั้งน้องเพิ่นกินเนาะ
บ่มีเงิน โดย
ยากญ้อนเงินทองบ่มีเนาะ
โดยโดย
โดย
แม่น
โดย
ก็
อืม
ถ้าว่าผู้หลักผู้ใหญ่เนาะหรือว่าอยากช่วยเหลือ
โดย
แม่น
ทางน้องเพิ่น ช่องทางใดก็
แม่น
โดย สามารถติดต่อมาได้เนาะ
อยาก
แม่น
โดย
สมทบค่ายา
ๆเราก็อยาก
โดย
ให้ทางครอบครัวเพิ่นเนาะ
ให้น้องเพิ่นดีอยากให้น้องเพิ่นเซา
แม่น
โดยก็สามารถ
โดย
ติดต่อมาหาทีมงานเราได้เนาะบ่ว่าสิเป็นช่องใดๆก็ตามเนาะ
แม่น
โดยยินดีเป็นสะพานบุญให้เนาะ
โดยยินดีเป็นสะพานบุญให้โดย
แม่นแม่น
ไปทางใดก็ยากนำเงินเนาะ
เพราะว่าน้องเพิ่นก็ โดย
แม่น
เงินบ่พาไปค่ะไปบ่ได้
แม่น
โอ้ยแม่น
แม่นเลยแม่
ก็ช่วงนี้ก็
แหละเนาะ
ไปบ่ได้
เครื่องของก็แพง
ทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องใช้เงินเนาะ
โดย
โดย
แม่น
โดย
อืม
ตั้งแต่น้องเพิ่นเริ่มแบบฮ้องแม่อิหยังนี่ก็คือเพิ่นได้ แบบบะเว้าหยังแหน่แม่ กับแม่นะ
หลายแนวหลายแนวเว้าอยู่
อืม แบบคำแรกเด้จ้ะแม่ คำแรกที่น้องเพิ่นได้เว้าออกมา
แต่ก่อนนั้น มื้อหนึ่งก็เว้าลำเทื่อนะได้ความหนึ่ง
อื
ยา
ม
โอ้
แบบคือเพิ่นสิออกไปข้างนอกหั้นเด้จ้ะแม่เพิ่นบอกแม่บ่
ปาก บอกอยู่
โอ้
เดี๋ยวนี้นะบอก
โดยโดย
เพิ่นว่าสิไปซื้อหยังแหน่
ซื้อขนมซื้อหยังนะ
โอ้โดย
บัดเวลาเพิ่นขอเงินเด้จ้ะแม่
ขอเงินเพิ่นก็ เมื่อก่อนนะเพิ่นนบมือเอา
โอ
ยกมื้อแล้วก็
แม่ขอได้เงินเพิ่นว่า
โอ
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 โดย้
้
้โดย
โดยโดย
ไปหยังไปซื้อขนม
แล้วก็แม่ เอาเงินให้ทางน้องเพิ่นเท่าใด
เอาเงินให้10,000เพิ่นเอาถุงหนึ่ง10ปลายพัน
แล้วเพิ่นย่างไปผู้เดียวบ่
ไปนำแม่เนี่ย
โอ้ไปนำกันเนาะ
อืมแม่พาไป
โดยไปกัน
เจ้าพาไปว่าง่ายๆก็
เราก็บ่กล้าแบบว่าแบบ
ยังบ่ได้ปะ
ปล่อยให้ไปคนเดียว
แม่น
อืมๆๆย้านว่าเพิ่นล้ม
แม่น
โดย
เนาะ
ไปนำกัน
เพราะว่าอาการเพิ่นก็ยังบ่ได้แบบดีแบบถึงว่า
โดย
แม่น
ขั้นว่าไปเองได้เนาะแม่
โดย
แบบเพิ่นเอาจักถุงได้ไหมขนม
คือนี่
ตั้งแต่ก็เอาสองตั้งแต่เอาถุงหนึ่ง
อื
ไปมื้อ
อ๋อโดย
ม
เว้นเนี่ยเอาถุงหนึ่งถุง10,000เลย
โดย โอ
โดยโดย้
ถุงน้อยบ่เอาได้ถุงน้อย
โดย
เอาถุงใหญ่เลยเนาะ
ถุง 10ถุง10ปลายเพิ่นเอา
โอ้ก็คือว่าเพิ่นนี่มื้อหนึ่งนี่เพิ่นไปจักเทื่อไปซื้อขนมนี่แม่
ไปฮอ ไปฮอดร้านค้าเลยเนาะแม่เนาะ
ตั้งแต่ก็สองเทื่อ
อืม
เทื่อก็ไป วันนี้นะหักไปสองเทื่อนะมื้อนี้
โดย
เห็นทางน้องเพิ่นย่างไปซื้อเองได้ก็ถือว่า
ก็ถือว่าเพิ่นก็
แม่นดีขึ้นเนาะ
ดีใจ
แม่นโดย
ดีขึ้นหลาย
แม่น
ไปเองนะแม่ก็ตามหลังไป
คือได้ยินว่าเพิ่นนั้นไปเลาะตลาดนัดแหละเนาะ
แม่น
ไป
แม่นบ่แม่
สาวบุญมีเห็นอยู่
โดย
โอ้โดย
เมื่อวานนี้
เพิ่นอยากได้หยังคือว่าไปฮอด
เพิ่นอยากได้กระโปรง
โอ
อืม
โอ้
้
โดย
อยากได้กระโปรงไผมีกระโปรง
บัดนี้เพิ่นรู้จักอยากได้แหละเนาะ
เพิ่นเลือกอยู่เนาะ
แม่น
อยากได้
แม่น
คือว่า
โดย
กระโปรง
ตลาดนัดบ้านเรานี่ก็ไกลเติบเดะกับเรือนของน้องเนาะ
แม่นไกล
โอ้โดย
ไกลเติบเนาะ
อา
แม่น
ก็จะฮอด เกือบฮอดจะฮอดอันครึ่งลักพู้นแหละเนาะสะบัว
ๆแม่นย่างไปเลยบ่หรือว่าขี่รถจักรแม่
กระโปรงนี่แหละ ย่างเอา ไปเพิ่นก็เลือกเสือเพิ่นก็เลือกเอง
อืม
โอ้เพิ่นเลือกเองบ่เสื้อนี่
โอ้เสื้อเพิ่นซื้อมื้อวานนี่บ่
เลือกเองเพราะว่านะ
รู้จักเลือกรู้จักอยากได้แหละเนาะ
อืม
แม่น
แต่ก่อนนี่เห็นเพิ่นในคลิปก็คือว่าเพิ่นบ่ได้สนใจหยังเนาะ
โดย
ว่าเพิ่นตกหมอนบ่หรือเพิ่นบ่ได้นอนหมอนแต่เก่า
เพิ่นคือแบบซั้นแม่น่ะแม่
ตัวตกหมอนเมื่อกี้นี้
อื
เอาอันเอาขึ้นได้บ่แม่ยันว่าเพิ่นเจ็บอัน
ม
แม่น
คอแม่
ขัดคอได้เนาะ
ฮะ
ก็
มันคือเห็นเอาเสื้อไว้ทางหลังบ่
ยานอนหลับนี่ก็ บ่ได้ให้น้องกินแน่เนาะแม่เนาะ
ย่านแค้นโศกเพิ่นถือ
โอ้โดย
แบบยานอนหลับบ่ได้ให้น้องเพิ่นกินแน่เนาะ
กินแน่กินยานอนหลับนั่นกลางคืน
โอ
โอ้
ยานอ้นหลับแล้วให้น้องกินเนาะ
ให้กินกลางคืนติแม่
อืมๆ
กินกลาง
พอน้องเพิ่นจังอยากนอนเนาะ
เพิ่นให้กินกลางคืน
โอ้เอาขึ้นได้แม่ย้านว่าเพิ่นเจ็บ
แต่ว่าคันบ่กินนี่น้องเพิ่นก็บ่ได้อยากไปหั้นไปนี่ล่ะว่า
บ่ได้จะไปใช่แล้ว
กลางคืนก็นอน้
โอ โดย
ดนอยู่แล้วว่าเนาะ
อือ
เพิ่นก็เนาะไปดูโตนเพิ่นอยู่ได้เพราะว่าเพิ่นก็ กำลังเป็นผู้สาวเนาะส่ำนี้เนาะ
โดย
แม่น
คนก็เป็นผู้จบผู้งามจับดีเนาะแต่
โดย
ถือว่าแบบ
มาเป็นแบบซี้นะ
กำลังสิ
มือมันก็หากระเพิ่งขึ้น
ไล่ใช้หรือว่า
โอ้โดย
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหั้นนะ
ตีตัวเองก่อนแต่ก่อนตีตัวเอง
มีฮอยซ้ำฮอยหยังเนาะอ๋อ
บาดนะ
ตะกี้เพิ่นทำให้ตัวเองเนาะเว้า
เป็นแผลเป็น
โดย
ง่ายๆก็แม่
มือจน
อ้าเราก็ลืมถามทางแม่เพิ่นมีลูกจักคนเนาะนี่เป็นลูกกกบ่หรือว่าจั่งใด
หกคน
โอ้ลูกหกคน
ลูกหลา ลูกหลา
นี่เป็นผู้หล้า
โดย
โดยปัจจุบันนี้อยู่นำกันเบิดคุคนบ่
อยู่แต่ซุมอยู่เฮือนนี่แหละ
โอ้
ซุมมันก็เพิ่นเป็นครอบครัวไปแล้ว
ออกเฮือนแล้วเนาะแม่เว้าง่ายๆก็
เอาเฮือนไผเฮือนมัน
ไปมีครอบครัวแล้วเนาะ
โดย
ยังแต่ลูกชายผู้เดียวแหละอยู่นี่
โดย
แล้วก็กับเพิ่นนี่เนาะอยู่นำเจ้าโอ้
คือพ่อนี่ก็ยังอยู่ดีมีแรงบ่พ่อของเพิ่น
อยู่ดีไม่แห้งอยู่แล้วอยู่นะ
โอ้โดย
เอาชวน
โดย
สวนผักสวนหญ้าอยู่นะ
โอ้
ก็ปกติกับแม่เพิ่นก็อยู่นาแหล้วเนาะตอนนั้นเนาะ
โดย
ก็เห็นนำ
หน้าเบิด
ก็ทาง
หลายคลิปเนาะ
เข้ามา
น้องอยู่เฮือนนี่แหละเนาะน้ำในจังสะดวกสบาย
เพิ่นเข้ามานอนเรือนนี่ได้เฮิงแล้วบ่
ประมาณ2 อาทิตย์นะ
โอ้โดย
โอ้หาก็เข้ามาเนาะ
เข้ามาอยู่บ้านอยู่เรือนก็สิได้สะดวกสบายเนาะ
หาเข้ามา
แม่น
โดย
เข้าห้องน้ำห้องใน
เข้าห้องน้ำเนาะแม่น
หรือว่าการเฮ็ดอยู่แต่งกิน
โดย
อย่างกับไผผ้าเนาะอยู่เรือน
โดย
อยู่นานี่ก็มีแล้วบ่ไฟฟ้า
ที่อันนั่นแหละ
แผ่นโซลาร์เซลล์บ่
แสงอาทิตย์เพิ่นนี่แหละ
โอ้
โอ
โซลาร์เซลล์บ่แม่
้
โดย
โอ้ ก็ถือว่านั่นอยู่เนาะก็ยังดีอยู่ที่มีอันแผงโซลาร์เซลล์เนาะพอได้ใช้
น้ำในใช้ก็มีอยู่บ่อยู่นา
โดยโดย น้ำก๊อก
โอ้โดย
อยู่
ก็คืออั่น มื้ออื่นนี่ทั้งน้องเพิ่นก็สิลงไปตลาดนัดบ่
ย่านอยู่คันได้ว่าเลย <laughs>
เพราะว่าเพิ่นเคยลงเนาะ
โดย
เมื่อวานนี่ก็เห็นเพิ่นอยู่
ก็ มื้อก่อนนี่ก็เพิ่นรู้เนาะเพิ่
มาก็บ่ได้คุยนำเพิ่นซ้ำเนาะพี่น้อง
เพิ่นนอน
แม่น
นอยากลง
เพิ่นนอน
เพิ่นนอน
เพิ่นก็พักผ่อนแหละพี่น้องเอ้ย
คันได้ว่าเลยก็
เพราะว่าช่วงนี้ก็ช่วงแลงเนาะ
ชื่อแม่นแหละตื่นมาก็เว้าเลยแหละ
โดย โอ
ก็เลยพาทาง้น้องเพิ่นลงเนาะ
โดย
อาๆมีแนวอยากไล่แหน่เนาะทางน้อง
ก็คือ
ก็อย่า
โดย
เพิ่นจังอยากลง
ดอกเนาะคะแนนเพิ่นอยากไปคะแนนเพิ่นรู้ปากรู้เว้าเนาะ
โดยโดย โดย
อืมๆ
ก็ถือว่าเพิ่นก็อาการดีขึ้นเนาะถ้าว่าเพิ่นเว้านำหั้นนะ
ใครก็เพิ่นเงียบ
ถ้าเพิ่นบ่ปากหรือว่าเพิ่นทำร้ายตัวเองคือแม่เห็นตอนที่เพิ่นยังบ่ดีปานใดเพิ่นก็เนาะคือว่าแหละแม่ก็สิ
โดย โดย ตอนนั้นเฮ็ดดีโดได้เฮ็ดแต่ตัวเองนะ
โอ้ติแม่
นั่งซี่ก็เอาหัวซักซักตึม
โอ
ตึมแล้วคือบ่เจ็บนี่นะ
โอ้
้
เฮ็ดตัวเองนะ
แม่นคล้ายๆแบบ
แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ตีแม่บ่
บางเทื่อก็บาดเพิ่นอยากให้เพิ่นก็ตี
โอ
โ
เออ้
้
โดย
แต่ว่าบ่ปากบ่เว้าเนาะ
บ่ปากตอนอยู่นา
อืม แต่ว่าเพิ่นบ่ได้เว้านำเจ้าเนาะมีแต่เพิ่นเฮ็ดใส่เจ้าของแล้วก็เพิ่นนั่นน่ะเนาะ
โดย โดย
เพราะว่าทั้งน้องบ่ได้กินยาได้ยันแบบ
อาการกำเริบเนาะ
ปวดหัวอีหยังแม่น
แม่น
อืม
แบบว่าแล้วก็อยู่ก็หงุดหงิดเนาะ
ก็เลยอยากเอาหัวทุบเนาะ
โดย
หงุดหงิดโดย
อยากระบายอะนะ
โดย เป็นแบบเกี่ยวกับประสาทนะเนาะแม่เนาะ
โดย
โดย
กับย้านเกี่ยวกับอันที่อันแม่ว่าแหละเนาะที่ว่า
โดยโดย
แม่ว่าเพิ่นตกเรือนตกหยังอะเนาะตอนน่ะย้านแบบไปกระทบเนาะ
โดย โดย
แม่น
เพราะว่าอีกอย่างก็ได้ยินแม่ว่าแบบเอาแบบหัวเนาะลงนะคือ อืม
โจะ
โดยเนาะแม่เนาะเฮาก็
โดยอะ
มาก็บ่ได้มีหยังมาต้อนเพิ่นก็เลยเอา
โดยลูกก็
เงินให้เพิ่นเนาะ
บ่ได้ซื้อหยังมาฝากมาต้อนเนาะมีน้ำใจเล็กๆน้อยๆอะ
โดย โดยเอาไว้ให้แม่เพิ่นนั่นซื้อ
โดย ไว้ซื้อ
ให้
โดย
ข้าวต้มขนมหรือว่าแนวอยู่แนว
ทั้งน้องสาเพิ่น
ขอบขอบใจเด้อ
กินให้น้องสาเนาะ
โดย
ใจละลายเพิ่นได้เงินคำมาช่วย
โดย
น้องสาเนาะพอได้ซื้ออยู่ซื้อกิน
โดย โดยเพราะว่าได้ซื้อ
ซื้อแนวอยู่
โดย
ขนมให้เพิ่นเนาะ
แนวกินขนมให้เพิ่น
โดย
มุกขอบใจเพิ่นหลายๆขอเพิ่นสุขภาพเข้ม
ทางลูกก็บ่มีหลายเนาะ
โดย
แข็งเด้
เป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆ
อ
โดย
สุขภาพ
โดย
อ่ะเฮาก็สิ
เฮาก็สิได้ลาเนาะ
สำหรับทางทีมงานเราก็สิได้ขอตัวเมื่อ
ให้ทั้งน้องเพิ่นนอนเนาะ
โดย
ก่อนเนาะ
โดย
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 สบายดี
สบาย
พบ
แม่
ดีเด้อแม่เด้
พ้อกันในมื้อหน้า
สบายดี
อ
สบายดีเด้
โดยเป็น
อ
สบายดี
กำลังใจให้
โอ้ยเนาะสตีฟก็ได้เข้าไปหาน้องสาเพิ่นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง น้องสาเพิ่นก็เป็นคล้ายๆกับน้องมะนาวเนาะ เพิ่นก็เป็นโรคประสาทพ่อแม่พี่น้องเว้ยเกี่ยวกับประสาทนี่แหละแต่ว่าถามแม่เพิ่นเนาะแม่เพิ่นว่า ตอนที่เพิ่นยังน้อยเพิ่นนั้นตกเรือนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยย้านนั้น สมองกระทบกระเทือนอิหยังสักอย่างนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เลยเป็นอันอยากคล้ายๆแบบเป็นประสาทนี่แหละพ่อแม่พี่น้องย้านเกี่ยวกับแบบว่า เส้นประสาทเนาะโดยเพิ่นก็ได้ไปต่อยาเนาะไปกินยาได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่แหละ แม่เพิ่นว่าเนาะก็อาการก็เริ่มดีขึ้นเริ่มไข้แน่เพิ่นก็เริ่มเว้าเริ่มหยังกับแม่แล้วเนาะจากแต่ก่อนเพิ่นแบบเคยแบบอยากทำร้ายตัวเองนะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดแล้วเดี๋ยวนี้เนาะแล้วก็เพิ่นก็เว้าโอ้ลมกับแม่อยู่ แล้วก็กับเพิ่นอยากกินข้าวกินน้ำเพิ่นก็บอกแม่เพิ่นเดี๋ยวนี้เนาะก็ไข้กว่าแต่ก่อนแม่เพิ่นว่าเนาะโดยเป็นจั่งใดก็เป็นกำลังใจให้น้องเพิ่นสู้ๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ขอบใจFC หรือว่าผู้ใหญ่เนาะแทนน้องเพิ่นเนาะที่ยื่นมือเข้ามาช่วยน้องเพิ่นเนาะ เพิ่นได้เอายาไปกินเนาะเพิ่นก็ไข้แน่อาการเพิ่นก็ได้โดย สำหรับคลิปนี้สติก็สิได้จบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก่อนสิไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อกดติดตามเนาะเป็นกำลังใจให้สติสดีเนาะเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะ ถ้าว่าสติเว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสติก็ต้องขอขอบใจ FC ทุกๆท่านเนาะที่เข้ามารับชมคลิปสติสดีเนาะแต่ต้นจนจบแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาเนาะสติก็ต้องขอขอบใจหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องโดยสบายดี